สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
มาแล้วนะคะเราก็ หายไปไหนนะคะ
ก็
ยังบ่ละไปแจ้งความคนหายอยู่
พระมาแล้วนะคะ
นี่นะคะ
ใครหายพ่อ
จักบ่เห็นแต่เมื่อวานนี่เฮือนหลังนี่
กำลังจะไป
ก็
อ๋อนี่เหรอหาย อันนี้หายเหรอ
เฮือนหลังนี้เฮือนหลังนี้
พระมาแล้วนะคะนูนพระมาแล้ว
เฮือนหลังนี้เฮือนหลังนี้
จิมก็ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะคะนี่ค่ะ
ก็จะมา <coughs> ทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ
เพื่อนพูดเพื่อน
คุณทองปักนะคะ ลายลวด ก็ส่งเงินมาผ่านทางอนุวัฒน์นะคะ คุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะคะ ชาแนลนะคะ คุณอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งชาแนล
น้ำแรงไหมอันนี้
เป็นผู้
น้ำแห้งบ่
เป็นสะพานอีกต่อหนึ่งนะคะ
แห้งอยู่
แล้วก็
ทำอะไร
คุณทองปัก หลายลวดนะคะ
โอ้ ไม่ได้หรอก ไม่ถึง
ค่ะ <coughs> ฝากเงินมาห้าร้อยทำบุญนะคะ
มันได้อยู่
ก็บุญก็จะได้หนุนนำเนาะป้าคำใสก็จะเป็นสะพานให้แล้วก็
กดลง
ของป้าคำใสด้วยนะคะ
พระกะเต พระ
<coughs>
ทำบุญตักบาตรด้วยกันนะคะ
ห้าลูก
สาธุสาธุอุ้ย ไม่ได้อ่านนั้นเนาะ
ห้าลูก
สาธุสาธุขอให้บุญ
โอ้คือฮ้อนแล้วว่ามื้อนี้ บ่ โอ้ประชดซื่อๆเลย มันหนาวแล้ว
เอ
นี่มานี่
อมิกกี้มิกกี้ ทำอะไรนะมิกกี้
มาดอกมันบ่ได้เห็นผ้าคลุมคือเก่า
มันอยากเด้นั่น มันอยากเด้นั่น
ชยันยัสโสทักขินาทินนาสังฆเมสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายาสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังดิทัสสิโตเปตานะปูชาตกตาอุราราปาลัจจภิกขุนามานุปตินังตุมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ สัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
แอบไปพ่อแอบมันเลยแอบไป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 
คลิก
หนูไม่ถ่ายคลิปเหรอลูก
ไปเราบอกเลยครับคนได้
อ่ะโทรศัพท์น้องอยู่ไหนถ่ายคลิป ไม่เอา
อุ้ยใส่หัวจ๊อกจ๊อก
ไปแล้วนะครับพระ
ป้าแอนขโมยหมวกหนูไป
จริงบอก จริงบอก
ตัวอะไรเนี่ย
พี่ป้าป้าเพิ่งไปซื้อที่ตลาดมานะเมื่อวาน ซื้อหมวกเด็กมานะพี่ไรวันสาธุค่ะพี่สุนทรีสาธุค่ะ
คือตัวอะไรนะคะ
พี่น้องลียาสวัสดีค่ะพี่น้องรักสวัสดีตอนเช้าค่ะ
เข้ามา กำลังใจนะคะสาธุสาธุ
น้องแอนหมอกเปลี่ยนหมวก
คุณถนอมศรี
นี่ก็ใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะคะ
ตอนนี้นั่งนั่งไม่ได้ค่ะเย็นมากเลยค่ะต้องเดินค่ะ นะคะ อ่านี่ค่ะน้องมาต่อยกำลังจะไปโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะ
ตาชาญมา
ใครขโมยหมวกไปคะเนี่ย
ไม่ของหนูมันไม่เป็นหมวก
บอก
จริงเหรอ
โอ้ยน่ารัก
ฮะ
ตาก่อไฟผิงบอก
พี่ค่ะตรงนี้
ก่อไฟ
คุณการสวัสดีค่ะพี่โสดฟัน พี่หนึ่งอาทิตย์ฟันคู่เลยบอก
เย็นมือนะคะคุณตาชาญว่า
นะพี่นภาบอกน้องน่ารักค่ะ เป็นภาพบรรยากาศเนาะ ทุกคน โอ้ยน้ำมูกไหลเลยค่ะ
นะคะบรรยากาศนะคะทำบุญใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ
โอ้โหมือนี่เย็นเฉียบเลยฮะ มอร์นิ่งตา อาตามา หมาหมาผิงไฟไม่มีใครก่อไฟเลย
โอ้ยป้า แม่จะก่อเดี๋ยวนี้ละหนาว
โอ้ตรงไหนแม่
ก่อหน้าบ้านนี่
อ่ะเอาเลยแม่จัดจัดเลย
โอเคเลยได้หมวกผิงด้วย นางจีนจะไปก่อไฟแล้วนะ
ย่าเป็นอะไรเนาะ
หนาว รู้ไหมว่าใส่กี่ตัววันนี้
ฮะ
ใส่เสื้อสี่ตัวนะคะ
อ่าแม่คำใสใส่เสื้อกี่ตัวแม่
สี่ตัวค่ะ
สี่ตัว
เออ
อ่ะหนาวไม่หนาวก็ดูนะฮะสี่ตัว
นับ สี่ตัวค่ะ
อ่าแล้วมีผ้าพันคอคลุมคออีก
ทำไง จ้าแล้วก็จะไปหาหมวกหมวกนี้ไม่รู้เอาไว้ไหน เพื่อนฝากมาให้ยังเอาไปซ่อนไหนยังไม่รู้
อ่า
โอ้ย
นะคะ
จะฝิงไฟก่อนนะคะ
อ่า
วันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก่อก่อก่อผิงไฟเลย
จ้ะ
Good morning หนาวมากค่ะไทเกอร์
ขนาด ข้าวก็ยังจะได้ให้ห่มผ้านะ
สวัสดีค่ะ
แอน
ค่ะแม่
ผ้านี้ก็จะอันข้าวก็ห่มผ้านะคะ
อ่าผ้าผ้าก็ห่มอ่ะ
ข้าวข้าว
ข้าวห่มผ้า
จ้ะ
เพื่อมาให้มัน
มันเย็น
มันเย็นโอ้โหนี่กระติบข้าวเหนียวนะห่มผ้าด้วย
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวนะคะ ต้องห่มนะคะ
นิก
ไม่ห่มนี่แข็งก๊อกเลยนะคะ
นิกกี้ นิกกี้มารอกินข้าว
ไม่ต้อง
ย่าแดงสวัสดีค่ะพี่ N O N พี่รัก Good morning Miss Ann how เอ่อ Family how are you how are you thank you นะคะหนาวมากเลยครับผม
หนาวมากเลยค่ะ
อากาศเย็นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
อือ
จะเอาเตามา ก่อกันนะคะ
เออเออค่ะค่ะแม่
โอ้ยปิ้งกล้วยกินด้วยวันนี้
โอ้โหปิ้งกล้วยโอ้โห ว้าว วันนี้แคมป์หน้าบ้านแม่คำใสนะ เอฟ ซี ทุกคนเอ้ย
เปิดสะก่อนเด้อ เปิดอันนี้ก่อน
บ้านไปเปิดพม่านกัน
พ่อจะเปิดพระมันกลางแจ้งสว่างในตา
ว่างแล้ว พี่ปอนมากดให้กำลังใจค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอ้า ทำอะไรจำเป็นแบบนี้ เขาว่า เอฟ ซี ลุงพลมาแล้วอยู่ที่ใด
อยู่นี่แหละเอ
เด้ ล่ะ
้ย
โอ้ยหนาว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 
<laughs>
ไม่เห็น เอฟ ซี สักคน นู่น เอฟ ซี สงสัยหนาวแล้วก็ด่างแล้ว
ลาตี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ปูจ๋าสวัสดีค่ะพี่ปูจ๋าพี่รอน
วันนี้จะเปิดนมนะคะ
นะคะสวัสดีค่ะตอนนี้ช่องน้องเฟิร์นไลฟ์สดอยู่นะคะน้องเฟิร์นกกอกนะคะก็สามารถกระโดดมากดไลค์ให้กับช่องน้องเฟิร์นกกอกด้วยนะคะ
สาวเพลินกกอก
แต่ตอน add อะมันบอกว่ามีปัญหาการ add add ตลอดเลย
ครับอันนี้ก็คุณทางการมณีธรรมนะครับธรรมรัตน์นะครับหัวใจบวกครับ
หนูไม่ได้หนูไม่ได้รับ add พี่แต่ว่าหนูแค่ แค่คุย น้องการ มันไม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้ามีเฟซ
พี่อีฟโฆษณาอยู่จ้าอุ้ยขอบคุณค่ะ พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นพี่เฟิร์น
มันเข้าไม่ได้เพราะว่า
พี่เฟิร์นพี่เพิร์นบอก ให้หัวใจด้วยค่ะพี่อีฟกดไลค์แล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ
เพลินหรือเพลิน
อือหือน้ำมูกไหลเลยแม่ น้ำมูกไหลเลย
อะไร
น้ำมูกไหล
โอ้ยมันหนาว
ตอนนี้
ใครว่าเล่น
อากาศ
โอ้ย
ฮะ
บรรยากาศ
บ่มีเล่นเด้อหนาวอีหลีเด้อ
โอ้ย
วันนี้นะครับ
สิบอกให้
ปาด
ภูมิ
แม่ ต้องให้ต้องให้ย่าลำกองไฟแล้วล่ะ
โอ้ย
หนาวเย็น
มาตีกองน้ำนี่คนซักตายเลยแหละ
น้ำมูกใสๆไหล
ตีกองน้ำละดังมาตุ่มเติน
ใช่
ตุ่มเตินละตุ่มเตอตุ่มเติน
ต้มเตินเตินต้มเตินเฮ้ย
ตุ่มแล้วตามแล้วตามภาษาน้ำใส่กันโอ้ยหนาว
เอ อ เฮ้ยตาม เฮ้ย
เปลี่ยนไปแล้วบัด
ย่าเปลี่ยนไป ย่าจะผิงไฟตรงนี้เหรอ
เออเดี๋ยวกวาดบ้านก่อน
เอ อ มาเดี๋ยวหนูช่วยกวาดมา
อ้าวไป
ไม่นะหนูจะได้ไปไปผิงไฟ
กวาดกวาดกวาดจะได้ไปเอาไฟมา
โอเค ไปเอามาเลยนะ
จ้ะ
จ้ะ
กวาดออกไปนะลูกนะ
จ้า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 
เฮ้ยกวาดที่คุณออกไป
ขอฝากโทรศัพท์หน่อย
ฝากโลดฝากไว้นั่นแหละเออกวาดตรงนั่นแล้วก็ไปกวาดตรงนั่นแล้วก็พอ
โอ้เย็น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 
เดี๋ยวหนูช่วยกวาด
อะไรจะอลังการงานสร้างป่านนี้
ผิงไฟหน้าบ้านลุงพล แม่ แม่ มาช่วยยายกวาดบ้าน
อ้าวน้องเฟิร์นนะคะ ช่วยแม่คำใสกวาดร้าน รู้สึกว่าร้านจะสวยมากเลยค่ะ แม้กระทั่งพื้นนะฮะ ดูนะฮะ <laughs> เออนะฮะ ไหนโทรศัพท์หนู
โทรศัพท์หนูไว้นู่นไหน
ทำไมอ่ะ
ฝากไว้อยู่
ไหนโทรศัพท์หนูอยู่ไหนเอามาถ่ายคลิปมาลูก อ่ะกล่องนมกวาดออกมาเลยนะกล่องนมน่ะนะ
ไม่ต้องกวาดเราจะเก็บใส่ขยะ
เออเออนั่นแหละก็มาเก็บไว้ข้างหน้านอกก่อน
เดี๋ยวมันสกปรกขยะ
นี่ค่ะ น้องเฟิร์นนะคะ ช่วยแม่คำใสกวาดบ้านนะฮะ โอ้โห morning พี่ธาดา
เพราะว่าอยากฟรีไฟ
พี่สรันพรอ่ามาแล้วนะคะ เตาผิงไฟของเราก็โรยมาแล้วตอนนี้
มาแล้วนะคะ
เออ
ย่า
จ๊ะ
เอาไอ้หุ่นออกได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะมาย่าง ย่างอะไรนะ
ไม่ต้องดอกลูก
นะ
ย่างคนนี่แหละ เฮ้ย
แม่เอาผ้าเช็ดบ้างเหรอ
ย่ามีผ้าไหม
เออ ผ้าน่ะ
มันมีไม้ถูอยู่
แล้วเอาไม้ถูมา บีบให้หลานเช็ดเลย
โอ้โถ
เออ ไม่เป็นไรหรอกเขามาสร้างบุญ
ไม่เป็นไรหรอกกวาดได้เลย
หนาวจังเลย
อยากผิงไฟแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละถึงรีบอยู่อย่าเพิ่งกวาดมัน อย่าเพิ่งถูมันเลยไปสีไฟก่อน
ไม่เอา ทำให้เสร็จเลยก็ทำทีเดียวเลย
กับสามถุงสามบาท
คุณมันยังเก้าบาทสิบบาทอยู่นั่น
จ้าจ้าจ้า
มันเก้าบาทเด้อจังแล้วได้นี่
เอสี่เอห้าก็ได้ครับไปได้เกลือ
ไม่มีตังค์แล้ว ย่ามีที่ปักหมุดไก่หรือเปล่า อ้าว
เพื่อนจะขับรถไฟฟ้าจะมาชนรถไฟแล้วรถไฟมันยังเก่า
ขายกินกาแฟ ไม่มีขายไม่มีขาย
ย่า
เสื้อโมกเปียนาเนาะ เพื่อนหลาย
เรียกย่าเหมือนเรียกแม่เลยแหละ
อันนี้มันชุกบ่
ย่าอีล่าคำเพลงไปใส่ล่ะ
หล่าคำแพงก็ไปอยู่ สกลลูก
บอกไม่ได้มาช่วยทำเหรอ
อยู่หอ
ไม่ได้มาช่วยทำเหรอ
เขาบ่มาดอกมามา
พี่ปิ่นมนาสวัสดีเช้าแอดค่ะพี่
ถูบ้าน
พี่พี่สุดใจสวัสดีค่ะพี่อี
ขึ้นก่อนเด้อ
ค่ะ
อาร์
ไฟก่อน
น้องฟางทำ
เอาเลย
เด้อ
คลิปด้วยเลยพี่ธดา ป้องโทรศัพท์หนูอยู่ไหนลูก ป้อง
หืม
โทรศัพท์หนูอยู่ไหน
ฝากกับแม่อยู่
หนูไม่เอามาแม่จะตั้งคลิปตรงนี้นี่นี่นี่
ทำคลิปอะไร
มันมีว่างหนึ่งเอามาก่อน อ่ะเร็วๆเอามาอัดคลิปก่อน
คลิปอะไร
อ่ะถ่ายคลิปให้หนูไง ไม่เอามาตั้งก่อนแล้วนี่นี่นี่พี่ออโต้สวัสดีค่ะ เอามาก่อนแม่มาใส่ตรงนี้อันหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวหา
ยี่ยายะเลยโกนฮะ แล้วปล่อยโมเธอคลิปเราคลิปอยู่โมเธอคลิปซ้ำนู่นน่ะโนตอนนะโทรศัพท์ก็เจ็บเชียวโม อ่าไวๆแน่เป็นอะไร
ไม่กำลังจะ ไอ้นี่รหัสรหัสผ่านหนู เอาไป เอาไปถ่าย ค่อยๆเด้อลูกเด้อสะอาดแน่
ค่อยค่อยโอ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยวไปเอาฟืนอีกก่อน โอ้โอ้โอ้ของแม่นั่น ปิดให้แน่ใส่บาทใส่บาท
เลยแล้วมาพอดี
โอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ยสิบสี่